ครับผม ก็เดี๋ยวเอ่อตอนนี้เต้นกำลังรอว่าเขาจะเต้นแอโรบิกกันตอนไหนนะครับ เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่อยู่ด้านนอก เมื่อกี้ที่เราไปถ่ายคือเอ่อเป็นกลุ่ม อีกกลุ่มหนึ่งที่อยู่ด้านในสวนสาธารณะหนองประจักษ์ อันนี้ก็จะเป็นอีกกลุ่มนึงครับที่อาจจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นไม่ทราบว่าเขาตั้งของหรือเขาจะเก็บของครับ ต้องตามดูก่อน ดีไหม ครับตอนนี้เต้นก็อยู่ที่เอ่อ เวทีแอโรบิกนะครับ แล้วก็พอดีมาเจอกับพี่ที่เขาเป็นผู้นำเต้น เต้นแอโรบิกเนี่ยแหละครับ ชื่อพี่พลนะครับ โอเคครับพี่พลครับพี่พลพี่พลครับเอ่อเอาง่ายๆว่าเอ่อทางชมรมของเรา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก่อตั้งกันมานานหรือยัง
อ๋อครับ
รวบรวมกันมาเนี่ยครับ
ครับผมอันนี้ชมรมนี้นะครับชื่อชมรมคนรักสุขภาพนะครับ
ครับ คนรักสุขภาพ
ครับผมชมรมแอโรบิกคนรักสุขภาพริมหนองประจักษ์
ครับ
ตรงหน้าดับเพลิงแห่งนี้นะครับ
ดับเพลิง
ซึ่งชมรมนี้เราได้ดำเนินการมาตั้งแต่ ช่วงปลายเดือนเมษายนนะครับเพราะว่าเดิมนะครับเราอยู่ที่ตรงตลาดไทยสิรินะครับถนนข้าวสารตรงตรงข้างหน้าหนองประจักษ์ตรงใหญ่นะครับแต่ทีนี้พอ
ครับ ครับผม ครับ
นะครับทางฝั่งทางนู้นก็ นะครับได้ได้เลื่อนมาจากเนื่องจากสมาชิกเราเยอะขึ้นนะครับก็คือบรรจุตรงนั้นไม่ได้ก็คือมาขอความอนุเคราะห์ทางเทศบาลนครอุดรธานี
ครับผม ครับ อืม ครับ
ผมว่าขอใช้สถานที่ตรงลานดับเพลิงตรงนี้นะครับน่าจะเหมาะนะครับ
ครับ
พอก็นะครับได้รับความอนุเคราะห์จากทางเทศบาลนะครับโดยท่านนายกหันชัยธีรธนานนท์นะครับให้ความอนุเคราะห์ในเรื่องของสถานที่เรื่องของเครื่องเสียงเวทีต่างๆนะครับ
ครับ
และซึ่งทำให้พวกเราตรงนี้ได้มาใช้กิจกรรมตรงนี้ได้อย่างเต็มที่ และก็มีประชาชนเยอะมากนะครับที่เหมาะกำลังกายบางวันก็
สมาชิกก็เริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ครับใช่ครับ
เพราะว่าอย่างหนึ่งก็คือจากส่วนตรงนู้นพอย้ายมาอยู่หนองประจักษ์เนี่ย เอ่อคนมาออกกำลังกายเยอะอยู่แล้ว ส่วนมากก็จะมาวิ่งแต่ก็เป็นอีกกีฬาหนึ่งที่คนมาออกกำลังกายมาเต้นแอโรบิก
ครับผม
แล้วผมอยากถามอย่างหนึ่งครับว่าก็คือพอ เอ่อคลิปวิดีโอตัวนี้ออกไปเนี่ย ก็จะมีคนอยากจะมาออกกำลังกาย เขาต้องเตรียมตัวอะไรมาบ้างครับ
อ๋อครับอันนี้ก็คือสำหรับการออกกำลังกายแอโรบิกนะครับเป็นเป็นกิจกรรมง่ายๆนะครับก็คือ
ครับ
เราสามารถสวมรองเท้าก็คือเตรียมความพร้อมของร่างกายตัวเองนะครับในเรื่องของการแต่งกายด้วยสวมรองเท้าแล้วก็ใส่กางเกงเป็นชุดแอโรบิกก็ได้ก็แล้วแต่หรือชุดที่มันใส่สบายนะครับใส่แล้วไม่อึดอัดมากจนเกินไป
ครับ ครับ ครับผม
นะครับเวลาที่เราออกกำลังกายเนี่ยจะทำให้เรานะครับแข็งแรงแล้วก็มีระบบไหลเวียนของเลือดในร่างกายมันสูบฉีดนะครับอย่างเต็มที่นะครับใช่ครับ
เหมือนพี่พลเลยใช่ไหมครับพี่พลแข็งแรงมากเลยดู
ใช่ครับ
ครับผม
ร่างกายก็ขอเชิญชวนนะครับสำหรับชาวพี่น้องจังหวัดอุดรธานีทุกๆท่านนะครับที่สนใจในเรื่องของสุขภาพ
ครับ
นะครับเรียกได้ว่ามาฟิตมา firm มาเติมความกระชับให้กับตัวเองที่ลานแอโรบิกริมหนองประจักษ์ตรงนี้นะครับ
แล้วก็มาเจอพี่พลได้เลย
ครับผมทุกวันเวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาที่ลานแอโรบิกครับผม
ทุกวันเลยใช่ไหมครับผม วันวัน วันต่อวันนี้คือเต้นแค่ชั่วโมงเดียว
วันละหนึ่งชั่วโมงใช่ครับใช่ครับ
วันละหนึ่งชั่วโมง วันแค่แค่วันละหนึ่งชั่วโมงก็ถือว่า
วันละหนึ่งชั่วโมง
ร่างกายแข็งแรงแน่นอนครับ
ใช่ครับก็บอกปกติของเราออกกำลังกายเนี่ยใช้เวลาประมาณไม่เกิน สี่สิบห้า นาที
ครับ
นะครับคือช่วงทำให้ของเรานี่มีการพัฒนาอย่างเต็มที่
ครับ
ในเรื่องระบบของการเต้นหัวใจ แล้วก็ระบบไหลเวียนของเลือดในร่างกายนะครับตรงนี้นะครับ
โอเคครับ วันนี้ขอบคุณพี่พลมากเลยครับผม
ครับผม
ยังไงเดี๋ยวผมเชื่อได้เลยว่าเพื่อนๆชาว Maxudon เนี่ยจะมาออกกำลังกายเยอะขึ้นแน่นอน
ครับ
แล้วก็ผมเป็นคนหนึ่งอาจจะมาออกกำลังกายทุกวัน
ใช่
ครับผม โอเคครับ นี่นะครับที่เติ้ลพาที่มาที่สวนสาธารณะหนองประจักษ์แล้วก็ได้ไปสัมภาษณ์คนเต้นแอโรบิกเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ว่า คุณออกกำลังกายหรือยัง อย่าลืมออกกำลังกายที่หนองประจักษ์นะมาเต้นแอโรบิกก็ได้หรือมาวิ่งก็ได้ พี่ๆที่เนี่ยเขายินดีต้อนรับทุกคนอยู่แล้ว อย่าลืมออกกำลังกายนะครับ แล้วเจอกับเติ้ลได้ใน maxscoop คราวหน้า สวัสดีครับ